เฮ้ย ผมเคยไปลองมาแล้วพี่ เด้งขาว
นุ่มครับ
เนียน
feel แฟนเลยพี่
เจ๋วเลย
ขาวเด้งนุ่มเนียนฟิลเฟอร์ครับ ขาวเด้งนุ่มเนียนฟิลเฟอร์
ประสบการณ์ของเราผลิตมามากกว่า สามสิบ ปี ของดี ของถูก ต้องร้านนี้เท่านั้น
ขาว เด้ง นุ่ม เนียน ฟิลแฟน สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาใยสังเคราะห์เกรด เอ คุณภาพดี สามารถนำไปยัดหมอน ยัดตุ๊กตา หรือแม้กระทั่งแพ็คสินค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อผ่าน Shopee สามารถสั่งซื้อผ่านแฟนเพจ Facebook โดยพิมพ์ในช่องค้นหาเป็นภาษาไทยว่า เค เจ ดีทุกอย่าง กดถูกใจเพจทักแชทสั่งได้เลยครับผม โปรโมชั่นสั่งผ่านแฟนเพจวันนี้ ส่งฟรีทุกออเดอร์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ